ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านทุกๆท่านนะครับ วันนี้ท่าน เอฟ ซี ทางบ้านก็มาอยู่ที่ช่องมาวิน Channel นะครับ กับป้าต่อย Channel ก็ได้เดินทางมานะครับมา มาพอศาลใหม่นะครับท่านผู้ชม มาพอศาลใหม่มาเจอศาลใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม เห็นชาวบ้านบอกว่า นะครับชาวบ้านพูดให้ผมฟังนะครับว่า ให้ให้เข้ามา เพราะว่าผมผมกับบ่เคยมาเทียนเนาะศาลนี่พอดีผม ไปแวะอยู่พนมไพรเนาะครับได้ยินชาวบ้านเพิ่นโซกันผมไปจอดที่เขานะครับ ว่ามีคนถือ นะครับถือเลขนะครับได้โชคสามโตแตกเปลี่ยงปากเลยนะครับอยู่ศาลอยู่บ้าน อ่า บ้านดอนพระจันทร์นะครับท่านผู้ชม ศาลปู่ตาบ้านดอนพระจันทร์เพิ่นได้โชคได้ลาภนะครับงวดเมื่อหัน งวดวันที่อ่าสิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมาเนาะครับเพิ่นถือสามโตตรงเลยนะครับ ผมก็เลยขี่รถนำหานะครับหามาเรื่อยๆนะครับว่าศาล ปู่ตาบ้านดอนพระจันทร์อยู่หม่องใดนะครับ ก็ พอดีนะครับก็ถามมาเลยก็จังเลยมาฮอดมาถึงแล้วก็มาเห็นแล้วนะครับ ผมก็สิพาท่านผู้ชมนะครับเข้าไปสักการะกราบไหว้เพื่อไปขอเพิ่งบุญบารมีขอโชคลาภเลขเด็ด ของงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนำกันนะครับท่านผู้ชม ว่างวดนี้ อ่าปู่ตาเพิ่นสิให้โชคให้ลาภเลขเด็ดตัวใดนะครับเพราะงวดที่แล้วนี่ให้แม่นเสียเหลือเกินนะครับท่านผู้ชม ไปนะครับเข้าไปด้านในเลยนะครับโอเคครับ นี่ครับผมก็มารถคู่ใจผมนะครับห้าหนึ่งห้าสามนะครับ ป้าต่อยก็กำลังเปิดกล้องอยู่ด้านโน้นนะครับ นี่ครับศาลดอน ปู่ตา ตำบลพนมไพรอำเภอพนมไพรนะครับ บ้านดอนพระจันทร์นะครับท่านผู้ชมไปเข้าไปด้านในเลยนะครับ นี่ครับ เป็น ต้นยางไงนะครับ ต้นยางนานะครับที่เห็น นี่น่าจะเป็นประปาหมู่บ้านนะครับน้ำบาดาลนะครับสูบน้ำขึ้น นะครับ ศาลจะอยู่ด้านนี้ นี่ครับครั้งแรก เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ผม เพิ่งมาเพิ่ง นะครับเห็น บักม่วงนะครับบักม่วงโลน มะม่วง ก็สิมีกระรอกกระแตนะครับมากินกัดกินบักม่วงนี่ครับ บริเวณศาลก็ดูร่มรื่น มากนะครับ อันนี้เป็น หินเสมาที่อยู่ด้านหน้าศาล คล้ายๆใบเสมาหินเสมาที่อยู่ตามโบสถ์นะครับตามวัด ในด้านหลังศาลนะครับ เป็นต้นไม้น่าจะเป็นต้น ต้น มะค่าหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินดู มีพศสร้างหรือเปล่านะครับ
เด้อลูกหลานมาใหม่
หาพศสร้างไม่ไม่เจอยายต่อยไม่มี
ชื่อก็บ่มีเด้เนาะชื่อดอนปู่ตา
ใช่ชื่อดอนปู่ตา
แต่ว่าเข้ามารู้สึกว่าขนคิงลุกเด้พี่วิน
เนี่ย คนเขี้ยงลุกยุ่งยามเลยยายต่อย
อือขนคิงลุกหยาบเหิบเลย อือ
นี่ครับ
ขนหัวก็ลุก
นี่แหละยายต่อยที่เข้าไปอันแวะกินข้าวเห็นบ่ชาวบ้านเขาโซกัน
แม่นไปกินข้าวอยู่ร้านอาหารตามสั่ง
เออมันว่า เขาถือสามโตตรงเรื่องงวดบางหัน
อืม
นะครับได้สามโตป่ะนะสามแตกสามโตบ่ฮู้ว่าเพิ่น
ดี
เพิ่นได้เลขทูปหรือเลขอันใดก็
อืม
ก็บ่ได้ถามรายละเอียดเพิ่นหลายเนาะแต่ว่า
แม่นค่ะรู้แต่ว่าแตกสามตัว
ว่าได้สามโต แสนแตกเพราะว่าได้เงินแสนเลยนะครับงวดที่แล้วว่าหั่น
ถือว่าดวงดีเนาะ
อืมถือว่าเพิ่นให้ให้แม่นแล้วเด้
คันเราบ่แวะกินข้าวก็บ่รู้เดะว่าหม้องนี้มีศาล
บ่ฮู้ ใช่
เออ
แล้วก็ นำหา จนว่าพอแห้งเลยครับท่านผู้ชม
แม่นค่ะขี่รถอ้อมอยู่ว่าหม้องใดหม้องใด
อืมถามหา เพราะว่าบ้านนี้ก็ก็เข้ามาในอยู่นะครับ เข้า
แม่นค่ะ
เข้ามามันมันเป็นบ้านอยู่ อยู่
บ้านห่างกันเนาะ
เออห่างกันอยู่ข้างในในต้องเดินอ่าต้องวิ่งรถจากถนนใหญ่เข้ามา
ไกล
อ่าไกลเติบอยู่ครับ
ค่ะ
บ้านดอนพระจันทร์เนาะ
แม่นบ้านดอนพระจันทร์
ฮะ
ฮะ
อุ้ยเสียงการ้อง
ได้ยินแต่เสียงนกเสียงกา
อืม
ชื่อบ้านก็อั่นเป็นตาศักดิ์สิทธิ์แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม
ดอนพระจันทร์นะครับ
กับบ้านดอนพระจันทร์เอ้ยด้านหลังเพิ่นคือผ้าโอ้ผูกผ้าอิหยังนั่นได้ยิน
โอ้เป็นผาแดงๆคือจัง
อืม
น่าจะน่าจะผูกตอนเพิ่นมีงานพิธีบวงสรวงนะเนาะ
อันนี้อิหยัง
อันนี้คล้ายๆเป็นเป็นแผ่นหินเสมาคืออยู่น้ำวัดไหม แผ่นหินเสมา หรือสถานที่ โบราณเนาะครับแผ่นหินเสมานี่คือเป็นการจารึกอักษรไหมอักษรสมัยพอคุณล่ามคำแหงแต่ว่าอยู่นี่มันบ่มีอักษร แต่ว่ารูปทรงคล้ายๆนะครับแต่ไม่มีตัวอักษร คล้ายๆเป็นแผ่นหินหินอ่าคล้ายๆเสมาแหละครับเพิ่นเอามาไว้นี่ แต่ ผมก็ไม่ไม่ไม่แน่ใจก็ ผมประมาณการประมาณนั้นนะครับ
อืมแต่ว่าบ้านนี้เป็นตาบ่อึดน้ำเนาะน้ำประปาไหลถิ่มโจกๆเลย
แม่น้ำน้ำบาดาลเพิ่นดี
ใกล้ซีเด้เนาะหม้องนี้
ใกล้ลำน้ำชี
มีพอสอสร้างบ่
หาไม่เจอเลยนะครับพศสร้าง อืมพศสร้างหาไม่เจอนะครับ อันนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะได้เตรียมธูปเทียนไปสักการะกราบไหว้ ปู่ตาเพิ่นก่อนนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ
ผู้ชมเดี๋ยวสิได้ปัดกวาดให้ปู่เพิ่นก่อนเนาะค่ะเนาะบ่รู้ว่า กระรอกกระแตเอา บักม่วงบักมันมากินเต็มเลย เดี๋ยวสิได้ปัดกวาดให้เพิ่นก่อนเนาะค่ะเนาะ
ใบใหม่ใบ
เออ
ใบกระโลนลงหลายเดี๋ยวผม
ทำความ
ทำความสะอาดให้ปู่ท่านก่อนนะครับ อันนี้ขันจะหล่นลงแล้วครับขันใส่ข้าวหมากคำพูด
ทำความสะอาดปัดกวาดให้ปู่เพิ่นก่อน
สาธุ
เอ้ยลูกหลานมาทำความสะอาดปัดกวาดให้เด้อ มาวิ่งกับตัวของไม่กับตัวกับตัวของน้องมาซอยกันมันสิได้แล้วไวๆเนาะ
แม่น
มาทำความสะอาดให้ปู่ก่อนจั่งขอเลขไว้ทาง พ่อกับแม่ให้ไรดอกมาเอา หัวออกมารวมให้กิน ดีนะที่หม้องนี้เพิ่นมีไม้กวาดนำเนาะ
อืม
เฮ็ดก็สะอาดสะอ้านล่ะ
ไปไปแล้วแล้วเนาะเจ๊ต่อยก็ไปเตรียม
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชมแม่นแล้วแล้ว
เตรียมธูปเทียน
เดี๋ยวสิได้ไปเตรียมของ
อ่าครับสวัสดีอีกรอบนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีอีกรอบค่ะ
เอฟ ซี ทั้งสองช่องเลยนะครับผม
แม่นค่ะ
ครับก็ถือว่านะครับมาพอศาลใหม่ซึ่ง งวดที่แล้วนะครับ ชาวบ้านเพิ่นโซกันเพิ่นเว้ากันนะครับ ว่าศาลอยู่นี่นะครับ มีคนมาถือเลขนำ นะครับเพิ่นมาขอโชคขอลาภ เพิ่นได้สามตัวตรงเลยนะครับ ได้สามศูนย์เก้านะครับงวดที่แล้ว เดี๋ยวงวดนี้นะครับ ผมกับกับป้าต้อยมาหอดมาถึงแล้วก็จะได้เตรียมธูปเทียนสักการะกราบไหว้บอกกล่าวปู่ตาเพิ่นนะครับ
แม่นค่ะ
เพื่อสิขอโชคขอลาภ ไปฝากไปตอน เอฟ ซี ทางบ้านเพิ่นสิให้ตัวใดนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับท่านผู้ชม เจอศาลใหม่เลขมักจะเข้า นะครับ เข้าปังศาลนะครับ เข้าต่อกันหลายงวดได้ครับ
บ้าน บ้านก็ชื่อเป็นมงคลล่ะเนาะ
แม่น
บ้านดอนพระจันทร์
อืม
ค่ะ
นะครับ
ศาลบ้านดอนพระจันทร์
แล้วก็งวดนี้เป็นงวดแรกที่ผมกับป้าต๋อยนะครับได้มาขอโชคขอลาภนำปู่ตาเพิ่น ก็ถือว่าเป็นบุญวาสนานะครับ ที่ได้เดินทางมาพบพ่อเพิ่นอยู่ในซอกหลีกนะครับนำหาจนว่าพ้อครับ แต่ว่าสะออนนำเพิ่นครับก็ดีใจนำชาวบ้านเพิ่นเนาะครับเพิ่นได้โชคลาภเลขสามโตวตรงๆแตกเปลี่ยนปางแสนแตกเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวตอนนี้ก็เตรียมดอกไม้ธูปเทียนสักการะกราบไหว้บอกกล่าวเพิ่นก่อนนะครับ เอาเจ๊ต่อย
หือ
คล้ายๆเห็นตัวเลขขึ้นขึ้นที่จานนี่
หือ
นี่ไหม
เอ้า แม่นอีหลีบ่
แม่นได้เจ๊ต่อยนี่ เป็นคือแปดมีแปดมีศูนย์บ่นี่ไหม
เอ้า เออ ตัวเลข
อืม
เฮ้ย เป็นสี่ก็ได้ เป็นหกก็ได้นี่
เห็นบ่เออนะครับ เป็นสี่ก็ได้เป็นหกก็ได้ นี่ครับ ตรงตรงตรงเลขคือเลขแปดนี่เป็นเลขสี่ก็ได้ เลขหกก็ได้เลขศูนย์ก็ได้มองเลขหกนี่ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอากล่องมาซูมมึงไกลๆนะครับ ก็จะจุดธูปกับ อ่าเขย่าเซียมซี่นะครับเสี่ยงทาย ขอโชคลาภนำปู่ตานะครับ
กับเลขธูปกับเขย่าเซียมซี เตรียมของมา
สาธุเด้อปู่ตา วันนี้ลูกหลานมาวิน Channel กับป้าต้อยก็เดินทางมา อ่า พบมาพ้อมามีบุญวาสนาได้เดินทางมา อ่ามาเห็นก็ถือว่าเป็นบุญตาเป็นบุญวาสนา ถือว่า เป็นศาลใหม่ที่ลูกหลานได้มาเห็นมาพ้อกับมื้อนี้ลูกหลานก็สิขอเสี่ยงทายเลขธูปกับเขย่าเซียมซี ปู่ก็หยิบเลขธูปออกมาให้ลูกให้หลานเราเด้อว่าเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้เลขจะออกตัวใด อ่าเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งให้ปู่หยิบให้เราเด้อปู่เด้อสาธุ สาธุ
ออกมาแล้วเนาะค่ะนี่
ได้แล้วครับ
ได้แล้ว
ปู่หยิบให้แล้วนะครับ จุดเลยนะครับ
จุดเทียนก่อน แต่ว่าบ่มีพศสร้าง
บ่เห็นเนาะ
อืม
มันบ่ได้เขียนไว้บ่
ศาลดอนปู่ตา จุดยาสูบให้เพิ่นนำแหน่เด้อ
เออปู่เอ้ยสูบยาแล้วนี่อยู่ สามปู่สามองค์ จุดต่อให้สามมวนเลยเด้อปู่ สาธุสูบบุหรี่
แสดงว่าคนมาบ่ขาดเด่นเนาะ
สูบยาสูบได้ปู่แม่น
อืมดอกไม้ก็ใหม่ๆอยู่
อืม สาธุ
เพราะว่าเพิ่นบอกเรามาขอนี่ล่ะแหมอุ๊ยมีบาตรพร้อม
อืม บาทเก่าครับนี่
อืม
อ๋อเหรียญสิบเลย
อุ๊ยนี่มีเหรียญสิบเหรียญหนึ่ง
เออ
เอาใส่บาตรให้เพิ่นบ่
นี่ นี่นี่นำมาใส่บาตรไปเลยครับเหรียญสิบ
เหรียญ
เดี๋ยว เอฟ ซี ก็สิว่าซองให้เบิ่งเลยนะ
เออคือบ่ส่องพศเออ
เออเดี๋ยวซองเบิ่งจะเอาใส่บาตรไปเพิ่นนะครับ ไปนะครับ เดี๋ยวมาบอกกล่าวไปพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชม สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุ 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 สาธุเด้อปูตา ดอนปูตา บ้านดอนพระจันทร์มื้อนี้ลูกหลานมาวิน Channel พร้อมด้วยป้าต้อย Channel ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้ถือว่าเป็นบุญวาสนาเอ่อเป็นดวงชะตา ถูกโฉลกกันเฮ้ยจังไดกับบ่ฮู้เนาะปู่ปู่จังให้ลูกหลานได้มาพบมาพ้อมาเห็น แล้วก็ได้มาสักการะกราบไหว้เพื่อ มาขอเพิ่งบุญบารมีนำปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์ ปู่ตาผู้มีหูแก้วตาทิพย์ปู่ตาผู้มีความเมตตาสงสารให้กับชาวบ้านลูกบ้านและคนทั่วไปที่มาสักการะกราบไหว้ซึ่งมีความศรัทธากับปู่มื้อนี้ลูกหลานก็มาหาแนวทางมาขอเป็นสะสะพานบุญเชื่อมไปกับ เอฟ ซี ทั่วโลกที่กำลังรอชมรอติดตามอยู่ในขณะนี้ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภคือเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดให้แตกสามโตเปียงปังหลวงตะปูเด้อสาธุสาธุสาธุ
สาธุเด้อปู่ขอเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวตรงๆเลยเด้อปู่
สาธุยังก็ไปเขย่าเซียมซีนะครับขอโชคปูเอาเด็ดเด็ดสามโตตรงๆเลยเด้อปูเด้อ
ปู่ตาที่ศักดิ์สิทธิ์มื้อนี้ป้าต้อยกับมาวิน เป็นบุญวาสนาที่ลูกหลานได้มาพบมาพ้อกับศาลปู่หม้องนี้ได้มาขอเลขเด็ดนำปู่ก็ขอให้ปู่มอบโชคลาภให้เพื่อให้ลูกให้หลานไปฝาก เอฟ ซี ทางบ้านให้เพิ่นได้เบิดหนี้เบิดสินให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำปู่สามตัวตรงๆปังๆเลยเด้อปู่เด้อสาธุ
ไม้แรกหล่นออกมาแล้วครับ หมายเลขเก้าครับ
เก้า
หมายเลขเก้า ไม้ที่สองหล่นมาแล้วครับ หมายเลขหนึ่งครับ
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งนะครับ
หรือหกหนึ่ง
ไม้ที่สามครับ หมายเลขสาม เก้าหนึ่งสามนะครับ เก้าหนึ่งสามหรือ เก้าเจ็ดสามหรือหกเจ็ดสาม
ค่ะ
หรือหกหนึ่งสาม นะครับท่านผู้ชม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับสำหรับตัวเลขเป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชม
สา ธุ
ตอนนี้เลขธูปไม่ไปแล้วสองตัวนะครับ
แม่นค่ะ แต่ว่าท่านผู้ชมอย่าลืมเด้อว่า มาเจอศาลใหม่มาศาลใหม่ครั้งแรกเนาะค่ะเนาะ
เด็กมักจะเข่าเนาะยายต่อย
แม่นเลขมักสิเข้า ปู่เพิ่นมักสิให้โชคให้ลาภ
อืมอันนี้คันบอกกล่องมาซูมเบิ่งนี่บ่เห็นดอกยายต่อยเอ้ย
บ่เห็นเลยบ่แสดงว่าเฒ่าแล้ว
บ่ทันแล้วยังสิเฒ่าไปอีกอยู่
แสดงว่าเฒ่าแล้วนะคะแต่ว่ามาวินเพิ่นเห็นเลขโผล่อยู่จาน
<laughs> เออ อืมเดี๋ยวจะนี่เดี๋ยวพา
อืม
เอฟ ซี มาเบิ่งใกล้ๆมันเป็นขีดตัวเลข เป็นนี่ขึ้นเลยนะครับนี่เห็นบ่ยายต่อยนี่
อืม แม่น
เห็นเบิ่งเบิ่งทางนี้นะคล้ายๆกับว่าตัวนั้นสิเป็นเลขแปดหรือเลขสี่ก็ได้
อืม
วันนี้มาตรงกลางคล้ายๆเป็นเลขศูนย์หรือเลขหก
แม่น
นะครับ มันนี่ต่อมานี่คล้ายๆก็เป็นเลขเจ็ดหรือเลขสามนี่แหละยายต่อยนี่
อืม
นะครับเดี๋ยวจะเอากล่องมาเบิ่ง
แสดงว่าเห็นคือกันอยู่
อืม นะครับ
ค่ะ เดี๋ยวค่อยเอากล้องมาเบิ่งเนาะ
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวพาเอฟ ซี นะครับเอากล้องมาดูใกล้ๆนะครับท่านผู้ชมไปโอเคครับ นี่ครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมมาดูตรงเลขที่จานที่ขึ้นเห็น ชัดเลยนะครับนี่ ตัวแรกคล้ายๆเป็นเลขสี่หรือเลขแปดนะครับ ตัวที่สองเป็นศูนย์ แล้วก็เป็นเลขสามบ่ครับนี่ แปดศูนย์สาม สี่ศูนย์สาม สี่หกสาม สี่ศูนย์สาม ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเลขก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
ค่ะไปเนาะค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะเนาะ
อ่ะนี่
เลขธูปที่มาจุดขอกับศาลดอนปู่ตานะคะ
นี่เหรียญ เหรียญสิบที่เห็นอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวก็เสียลงในบาทใส่บาทในเพิ่นเลยนะครับ
นะคะเลขธูปที่มาจุดขอ งวดของวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อย
สองห้าสี่แปดนะครับ
หกสิบแปดนะคะ
สองห้าสี่แปดเหรียญสิบนะครับ
สี่เจ็ดสาม สี่เจ็ดสามหรือว่าสี่หนึ่งสามนะคะ
ตามนั้นนะครับ
สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวให้ให้ป้าต้อยเราซ่องเบิ่งก่อนนะครับเหรียญสิบจังค่อยเอาลงบาทมีบาทเก่าอยู่นี่นะครับบาทเก่าแล้วก็มีเหรียญสิบอีกเหรียญนะครับอยู่ในนั้นเดี๋ยวค่อยเอาใส่บาทให้เพิ่นนะครับ
สี่เจ็ดสาม ไปเนาะค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งไปเบิ่งเลขด้วยเหรียญสิบบ่รู้ว่าพศเท่าใดเนาะเนาะคือตัวน้อยแท้เนาะ
สองห้าสี่แปดเยต่อยพศเดี๋ยวดู
อืม อืม
เลขที่เลขทูปนะครับ
อืมนี่นะคะ พศสองห้าสี่แปดค่ะท่านผู้ชมเหรียญสิบเหรียญหนึ่งว่างอยู่นี่เนาะค่ะเดี๋ยวก็สิได้ใส่จานให้ไว้ใส่บาตร
เลขทูปสี่เจ็ดสามเลขสามคล้ายๆเลขแปดเนาะ
ค่ะอืมแม่นเลขสามไม่ทายเลข
สี่ อืมสี่เจ็ดสามนะครับ
อืม
ตามนั้นนะครับ
ใช่ล่ะนี่เนาะค่ะท่านผู้ชมมาวินเห็นเลขขึ้นอยู่จานให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ
สาธุปังปังแตกสามโตตรงๆเลยเด้อผู้ตาย
นี่เนาะค่ะเห็นเป็นสี่มีสี่มีศูนย์มีสามสี่ศูนย์สามหรือว่าสี่หกสามขึ้นชัดอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชมสี่ศูนย์สามสี่หกสาม
เนี่ยต่อยซองมึงเหรียญแล้วเหรียญใส่ใส่ย้อนใส่บาทให้เพิ่นเลยเด้อ
สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ น้องก็ไปกันถ่ายเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิได้เอาเหรียญหยอดลงในบาตรให้เพิ่นเนาะค่ะ
นะครับท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขก็
ลูกหลานมาขอโชคขอลาภเนาะค่ะเนาะ
ได้ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เลขธูปเลขเซียมซีแล้วก็มีเลขขึ้นที่จานเลยนะครับ ทางช่องก็มาหานะครับซองเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านได้เบิ่งได้ชมกันนะครับถือว่าเป็นศาลใหม่
ขอเด้ อปู่ลูกหลานมาขอโชคขอ
นะครับเจอศาลใหม่เลขมักจะเข้านะครับ
ปังๆเด้อค่ะ
งวดนี้ก็เหมือนกันเป็นศาล
หนึ่ง
แรกศาลใหม่ที่ผมกับป้าต่อยได้ ได้มาเห็นได้มาพอได้มาสักการะกราบไหว้ก็คือที่ได้มากก็คือว่ามีผู้นะครับได้โชคได้ลาภนำสามโตแตกนะครับ อ่าเพิ่นได้เงินแสนนะครับ ก็เลยผมกับป้าต่อยก็เลยได้ตามหาศาลจนมาพอนี่นะครับ นำหาจนขอนขางมือเลยนะครับขอนขางวันเลยนะครับก็สิพอก็สิพอศาลนะครับ
เพื่อสิมาพ้อเนาะ
แม่น
จ้ะ
นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะได้กราบลาปู่ท่านไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องทางทีมงานด้วยนะครับ มาวิน Channel ป้าต่อย Channel แล้วก็ทีมงานหนุ่มอาร์มคนเดิมบาแพท Channel น้องน้ำ Channel แล้วก็ป้าทองแหล่คนเดิมด้วยนะครับ ขอให้ เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆด้วยทุกท่านทุกคนเด้อครับพอพอสารสารไม่เลขมักจะเข่านะครับ ขอให้อ่าปังๆกันทุกผู้ทุกคน ค่อยพบกันคลิปหน้าพี่หน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ